งอบที่วางอยู่ข้างหน้าเราเมื่อวานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดนะครับงาน
ใช่ค่ะ
EXPO Milano 2015 ที่ประเทศ Italy นะครับและแน่นอนว่ากรณีของประเทศไทย อาคารแสดงประเทศไทยหรือว่า Thailand Pavilion ซึ่งออกแบบเป็นรูปงอบก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ พิธีเปิดนะครับ EXPO Milano 2015 เมื่อวานนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ 1 พฤษภาคม แล้วก็งานจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ที่เมืองมิลานสาธารณรัฐ Italy งานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงนิทรรศการระดับโลกนะครับ ภายใต้แนวคิดหลักของการจัดงานในครั้งนี้ก็คืออาหารหล่อเลี้ยงโลก พลังงานหล่อเลี้ยงชีวิต หัวเรือใหญ่ของไทยในการจัดงานครั้งนี้ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก ก็คัดเลือกหัวข้อหลักของไทยเราเอง ในการจัดงานก็คือการหล่อเลี้ยงโลกอย่างยั่งยืน เพื่อแสดงเกียรติภูมิของประเทศไทยในฐานะครัวของโลก เมื่อวานนี้คุณชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นประธาน ก็สวมชุดนะครับ และก็สวมชุดหม้อห้อม และก็สวมงอบด้วย และผู้ร่วมงานทุกคนก็รวมใจกันใส่งอบเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของอาคารแสดงประเทศไทย เมื่อวานนี้สักช่วงค่ำๆนี่แหละฮะท่านปลัดก็เป็นประธานในส่วนของการเปิด
ค่ะ
ในส่วนของอาคารแสดงประเทศไทยหรือว่า Thailand Pavilion มีเอกชนของไทยนะครับเข้าไปแสดง จัดงาน 10 แบรนด์ดังของไทยรวมกว่า 100 ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ทั่วโลกได้ชมด้วยว่าประเทศไทยมีอะไรดีบ้างประเทศไทยเป็นครัวของโลกอย่างไร
อืม ค่ะ
แล้วก็สัญลักษณ์ที่เห็นทางด้านซ้ายก็จะเป็นรูปงอบ
เป็นงอบ
ใช่ฮะที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
งานจะจัดขึ้นตั้งแต่ 1 พฤษภาคมไปจนถึง 31 ตุลาคมที่มิลานประเทศ Italy ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬากันค่ะ